ตั้งตรงนี้ ชื่อร้านอะไรอะคะพรชัยเต้าหู้ทอดขายทุกวันไหมตรงนี้ ตรงนี้ขายทุกวันไหมกี่โมง6 โมงเช้าถึงบ่าย 2ทุกวันตรงนี้นะตรงนี้คือหน้าวัดบางนานอก
อืม ที่ประจำ นี่ไงหน้าบริษัท
หน้าอะไรอะบางหน้าบางนาการ์ดนี่ถ่ายยัง
อ่า ถ่ายแล้วครับ
อ้าว
<laughs>
จะบอกว่าอยู่ฝั่งอนนู้นแล้วมองอยู่ฝั่งตรงข้ามกลับมานี่มีนมตะกี้ที่ซื้อมา
อ่า
ร้านนี้ขาย เต้าหู้ทอดเผือกทอดข้าวโพดทอด แล้วก็ไชเท้าทอดปอเปี๊ยะทอด
อ่า
ดูหม้อน้ำจิ้มซะก่อน
อ่า
ดูเตาซะก่อน ขายตั้งแต่กี่โมงนะอีกที6 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะเป็นรถฟู้ดทรัคอย่างเงี้ย
จะถ่ายให้ดู
ขายอยู่หน้าบางนาการบริษัทบางนาการ
ปึ๊บ มาอุดหนุนกันนะครับ
ขายราคา40 บาทกับ60 บาทรวมได้ ก็จะมีเต้าหู้ ตามได้นะ
อ่าตามใช่
เอาอะไรดีอ่ะเอามาอย่างละชิ้นได้ไหม เอารวมมาเลย ค่ะ ราดอะไรได้บ้างคะน้ำจิ้มในรถ โอ้จะกินการราด หม้อน้ำจิ้มนี่คือกี่ลิตรเนี่ย ไม่แน่ใจนะแต่หมดทุกวันไหม โอ้โหเป็นอาชีพหนึ่งที่ โอเคเลยอ่ะ เอาเต้าหู้ทอด50วางเลยค่ะ อ่ะ วางเลย เพื่อความปลอดภัยนะคะ ถึงพ่อค้าจะใส่ถุงมือแล้วก็ตาม เป็นเต้าหู้ทอดที่ แอลกอฮอล์ที่เฉดน่าจะเป็นฟู้ดแกะนะคะถึงใครไปโดนอาหารบ้าก็ไม่เป็นไร ตายเพราะแอลกอฮอล์ไม่เป็นไรอย่าไปตายด้วยนี่นะ จะบอกว่า40 บาทถ้วยใหญ่มาก
โอ้ ไปเลย
หน้าตาขนาดนี้แล้วก็พร้อมกิน เดี๋ยวจะไปกินในรถนะไม่กินข้างนอกเพราะไม่กล้าถอดหน้ากากขอบคุณนะคะ
และแล้วก็ มาถึงรถ
แล้วก็สำเร็จ
สำ
ได้ของมากินแล้ว
อือฮะ
โควิดก็จะประมาณนี้นะ
อืม
ซื้อมาแล้วก็เอามากินในรถปลอดภัย
อืม อืมปลอดภัยกว่า
เพราะว่าเราถอดหน้ากากที่รถมันน่าจะปลอดภัยกว่า
วันนี้ได้มามั่งเนี่ย
ได้กาแฟ
อืม
โบราณ ได้ขนมปัง
อืม
หน้าโน้นหน้านี้
ขนมปังก็ทำดีนะแพ็กเกจมันสวยดีนะสีชมพูด้วย
แล้วก็
แล้วก็อะไร
เต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอดอืม
เต้าหู้ทอดร้าน ขออนุญาตถอดหน้ากากนะคะเพราะว่าอยู่ในรถแล้วน่าจะปลอดภัย
อืม
ทำคลิปสายกินช่วงโควิดเนี่ยก็จะ
ลำบากนิดนึง
กระท่อนกระแท่นนิดนึงแล้วก็
แต่เรา ก็จะ
แต่ก็เต็มใจที่จะทำเพราะว่า
สรรหา เราก็จะสรรหามา
ตราบใดที่มนุษย์ยังต้องกินอยู่มันก็ต้อง
อ่า
จะทอดไข่กินอยู่บ้านอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่
อ่า ฮึบ
เดี๋ยวพุงออก อันนี้ที่ห้อยๆนี่ไม่ใช่อะไรนะเอา ฉีดมือเรียบร้อย
อ่า
เต้าหู้ทอดตะกี้ร้านพรชัย
หน้าตาดี
พรชัยเต้าหู้ทอดแกขายตั้งแต่6 โมง
อืม
เช้าจนถึงบ่าย 2เขาน้ำจิ้มคือดูทรงแล้วต้องอร่อยแน่นอนเพราะว่า
เป็นถังใหญ่เลยนะ
น้ำจิ้มเขาหม้อใหญ่มากแล้วกระทะเขาใหญ่มาก
อืม
แล้วเขาขายที่40 บาทแล้วเป็นของทอดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดเขาจิ้มราดน้ำจิ้มให้เขาราดน้ำจิ้มให้เลยเพราะว่า เดี๋ยวเราต้องมานั่งกินในรถไง
อ่า
อันนี้เป็นเต้าหู้ทอดนะคะน้ำจิ้มเป็นไปอยู่ที่ก้นกระบะหมด โอ้โหกรอบนอกนุ่มใน
อืม
แล้วแบบได้กลิ่นอ่ะแล้วดูน้ำจิ้มเขามีถั่วลิสงแบบ
เนี่ย โอ้ อืม
ก็ต้องยัดแล้ว มีเต้าหู้แล้วก็มีอะไร
นี่อะไรเนี่ย โอ้
ปอเปี๊ยะ ปอเปี๊ยะทอด
กรอบทอดน่ากินนะเนี่ย กรอบด้วย อืม
อร่อย
อืม
ไม่น่าขายดี
อืม ถ้าเพื่อนถ้าใครผ่านมาก็แวะมาร้านเนี้ยโอเคอยู่นะพูดถึงอะ
แถวหน้าวัดบางนานอก
อ่า
แล้วบางนานอกอยู่ไหน อยู่บางนา
อยู่บางนา
เสร็จแล้วอันนี้น่าจะเป็น ไชเท้า
อะไร เออหัวไชเท้าอ่ะอืม
ไชเท้ากุ้ยช่ายไม่รู้
อืม
แต่รู้ว่า
อืม ยังไง
กุ้ยช่าย
น้ำจิ้มก็หวานๆเนาะ
น้ำจิ้มเขาหวานๆแล้วก็เปรี้ยวนิดๆที่สำคัญคือถั่ว
อืม อืม
มาเป็นเม็ดเลยอ่ะ
อืม
อันนี้น่าจะเป็นเผือก น่าจะเป็นเผือก
อืม
ใครชอบกินของทอดนะ
โอ้โห
ของใช้ใช้ได้เลย
ยอด ยอด
ไม่ต้องกินแล้วข้าวกลางวัน กินของทอด
อืม
เอาวางไว้ก่อน ต้องใช้รถให้เกิดประโยชน์
อืม
กินในร้านไม่ได้ก็กินที่นี่แหละ
อืม
ส่วนอันนี้เป็นของร้านมานีมีนมเป็นกาแฟโบราณ วางแบะ หลอดเป็นสีชมพู คือหลังจากที่เอามือจับหลอดแล้วก็เอาซะหน่อย คือไม่ว่าจะหยิบจับอะไรเนี่ย ฉีดแอลกอฮอล์ให้หมด ฉีดแอลกอฮอล์ให้สบายใจ
อืม ยังไง
กาแฟ45 บาทถือว่าโอเคเลยอะ
อืม
ต่อให้เป็นกาแฟโบราณไม่ใช่กาแฟสดก็เถอะนะ หวานนิดๆมันนิดๆแต่ก็โอเคเลย แก้วใหญ่แก้วโตอยู่
อืมแก้วนี้เท่าไหร่
อันนี้มานี45 บาทอันนี้ทัศนา คำนวณค่าไม่ได้
โอ้โห
นี่กล่องใส่ขนมปัง
อืม
ก็ควรระวังนะคะมานีเป็นปังไส้แตก
อืม
ไส้สดงดเก็บ
อืม
ไม่ใส่สารทานได้ทันเลยรับปุ๊บงับปั๊บจัดว่าเด็ดอ้าวรับมา แหมโหนึกว่าข้างในเป็นแหวนเพชร นึกว่ากล่องเป็นแหวนเพชร
โอ้โหดูดิดูดิดูดิว้าว
แกะออกมาเป็นยังไงล่ะ
แตน
แทนเขาไม่ได้ให้ช้อนมาแต่ว่าเราอะมีช้อน เป็นคนในรถนะมีทุกอย่าง
เราพี่ ทุกอย่าง
ในกระเป๋าอะมีทุกอย่าง
พร้อมกิน
เรื่องกินนะขอให้บอกพร้อมมาก
ไปติดอะไรอยู่ที่ไหนสักอาทิตย์หนึ่งอยู่สบายนะมีทุกอย่าง
ตอนที่หนีโรงงานกิ่งแก้วไฟไหม้อ่ะ
อ่า
สองคนผัวเมียมีแต่งตัวชุดเดียว ขับรถหนีควันพิษไปนู่นเลยนครปฐมเพราะว่า เขาบอกว่าอยู่ในระยะ5 กิโลเมตรกับ10 กิโลเมตรให้อพยพ
อ่า
ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปบ้านใครโควิดด้วย
พุ่งเลยปุ๊ดเลย
ไปนครปฐมเลย
อ่า
ไปนอนนครปฐมเมื่อคืนนึง หนีสารเคมี
โอ
ก้อ้นใหญ่ก้อนโต
ย
ขออนุญาตใช้มือจับเลยเพราะว่า
มันใหญ่ไป
นี่
มันจะหล่น
มันเป็นขนมปังกะโหลกหัวน้อยอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็เจาะแล้วก็เขาใส่นม
ใส่นมลงไป
ฝักแวกนมเอาไว้
อืม
จริงๆก็ ขบีเนี่ยมันจะต้อง เห็นความนุ่มไห้ม
โอ ย
ข้างในนุ่มนะข้างนอกกรอบ
อืม
โอ้มันต้องกินข้าวแล้วว่ะ โอ้แม่ รับรองความอร่อย
ไง
ความนุ่ม
อืม
ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
อ่า
ซอสไส้นมอ่ะอร่อย
อืม อืม
นมแล้ว
อ่า
วาง
วางร้อนแล้วนะ
เป็นเคาน์เตอร์เลย
อ่ะ
อีกอันนึงอีกสองอัน
อ๋อไม่เหมือนกันเหรอ
สั่งมาสามหน้าสามก้อน
เดี๋ยวนะนี่ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้มันร้อน
มา
ร้อนเห็นแล้ว
ก็ขนมปังจะได้ร้อนไง ส่วนอันนี้เป็น
อุ้ย
นูเทลล่าอันนี้เป็นของผัว
ว้าว ของชอบเลยเนี่ย
อันนี้เป็นของเจ้าของผัว นี่ ล้างมือยังทำไมหยิบ
ฉีดแล้วไงเนี่ยฉีดนี่
กินไหมไม่กิน
ไม่ต้องกินหรอก
ให้เขากินหน่อยนึง ขนมปังเขาอบทุกชิ้นนะอบร้อนๆเลยแล้วเขาก็แทงแล้วก็แหย่ไส้ลงไป
อืม ฉีกดิฉีก
บ้านใครมีเตาอบก็ทำได้นะ
ฉีกฉีก
ซื้อขนมปังกะโหลกมาแล้วก็ทาเนยแล้วก็อบ แล้วก็แทงแล้วก็เอา ไส้ยัดลงไป ใครเป็นสายนูเทลล่าเลย ส่วนต่อไป อันนี้เป็น
แทนแทนแทน
สังขยา
อืม
มะพร้าวอ่อนสังขยาใบเตยมะพร้าวอ่อน
อืม หน้าตา สวยงาม
ไม่ได้สวยงามหรอกก็น่ากินอยู่นะ
เออ
ปีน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 
อืม
สังขยาน้ำมุน อร่อย
อืม
คือมันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้องกินอาหารในรถเพราะว่า
อืม
ถ้าซื้อมาแล้วต้องกินร้อนๆใช่ไหม
อืม
เอาไปกินที่บ้านเดี๋ยวก็ ไม่ได้ต้องเสียเวลาต้องไปอบใหม่
อืม
ขณะนี้คุณกำลังติดตามรับชม
อืม
จุ๋มกินทุกที่และเอ๋ขี้ทุกปั๊มที่แถว อาของกินแถวย่าน
บางนา
วัดบางนานอกถนนสรรพวุธ
อ่า อ่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะเดี๋ยวขออนุญาตขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ
อืมปึง